โรงเรียนวัดบ่วงช้าง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลนาโหนด อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวธารทิพย์ ดำยศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ่วงช้าง โรงเรียนวัดบ่วงช้าง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียน หกสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดบ่วงช้าง มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ ประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ปรัชญาของโรงเรียน ธัมโมสุจินโน สุขังมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ คำขวัญของโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม เน้นกิจกรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน เหลืองเขียว โรงเรียนวัดบ่วงช้าง ได้ดำเนินกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ใช้การจัดการเรียนการสอนด้วยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทำให้ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบริการทั่วถึงทุกอาคารเรียนในการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน จัดทำแผนการตรวจสอบ ติดตามผลการใช้เงินทั้งเงินงบประมาณและนอกงบประมาณของสถานศึกษา พร้อมทั้งเสนอปัญหาให้ทุกคนในสถานศึกษาได้รับรู้อย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและความก้าวหน้าในงานอาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคาร สถานที่ ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยคุณครูทุกท่านได้ช่วยกันสอดส่องดูแลให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วยระบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต การนิเทศและบูรณาการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน